โอ้โหในที่สุดเราก็มาถึงสำนักสงฆ์ศรีปทุมแล้ว
ครับ
วันนี้พวกเราตั้งใจมาทำบุญกับพระอาจารย์ร่วมกัน
ใช่ใช่
โอ้โหข้างในโอ้โหดูสิดูสิคนเยอะแยะมากมายเลยเนาะโอ้ยเป็นไงพี่โชเฟอร์
เยอะมาก
เลี้ยวเข้าไปข้างในได้เปล่า เลี้ยวได้เปล่าโอ้โหคนเยอะเลยเดี๋ยวเราเข้าไปทำบุญข้างในกัน
นี่วันนี้เรานั่งแบบรถสปอร์ตเลยเปิดประทุน
เปิดประทุน ปอปอ
โอ้แล้วพี่คิดยังไงเนี่ยนั่งข้างนางเอกลิเกเลยเนี่ยนางเอกลิเกเลยนะ
โอ้โหตอนนี้เขากำลังทำพิธีกันอยู่เลยนะ
คุณพี่ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรครับเนี่ย พี่จอนพี่จอนใจดีมากเลยครับพี่ใจพาเราเข้ามาถึงงานเลยนะครับในวันนี้
กว่าจะมาถึงตั้งแต่เมื่อวานนะฮะเพิ่งจะมาถึงวันนี้
ใช่ครับ
นี่รถป้ายแดงเลยนะรถป้ายแดง
จริงเหรอ
อ๋อ
ระวังมือฮะเดี๋ยวสนิมบาด
นั่งมาดูหัวกระเจิงไปหมดเลย
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปทำบุญกับอาจารย์กันดีกว่านะโอเคเลยไปเลยครับไปเลยครับโอเค
โอเคครับ ขอบคุณพี่จอนนะ
กินลงนะ สวัสดีครับ พบกับรายการสอดรู้สอดเห็นครับวันนี้ผมพิธีกรครับซุปเปอร์แบ็กนะครับ วันนี้ได้มาถ่ายทำที่ เป็นพิธีใหญ่ๆนะครับเป็นพิธีพระพุทธศาสนาที่เรานับถือนะครับพิธี หล่อพระนะครับวันนี้ ที่ อำเภอหนองบัวครับจังหวัดนครสวรรค์ครับแต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมมีพิธีกรรับเชิญครับ พบกับอาจารย์อูครับอาจารย์อูอารมณ์ดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับซุปเปอร์แบ็กโอ้โห
สวัสดีครับ โอ้
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยได้มาเป็นพิธีกรคู่กับดาราดังอย่างซุปเปอร์แบ็กโอ้โห
ครับผม โอ้โหเช่นกันครับพบกับอาจารย์หนูเนี่ยผมเจอทีไรก็มีความสุขมากครับเพราะอาจารย์หนูอารมณ์ดี
ใช่ไหม อารมณ์ดีฮะเขาบอกว่าคนเราถ้าอารมณ์ดีทุกวันนะฮะทุกเวลาเลยชีวิตก็จะมีความสุขตลอดเวลา
<laughs> ครับ ใช่
วันนี้เรามายืนอยู่ที่ไหนครับเนี่ยโอ้โหเห็นผู้คนมากมายเลยซุปเปอร์แบ็ก
อำเภออะไรตำบลอะไร
อ๋อตำบลหนองกลับอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นี่เองวันนี้เขามีอะไรกันครับเห็นผู้คนมากมายเลยโอ้โหเต็มพื้นที่ไปหมดเลยครับ
เขาเรียกว่า
ที่พักสงฆ์ศรีปทุมนะ
<laughs> นั่นแหละ
ซึ่งเป็นที่พักสงฆ์สำหรับใช้เป็นสถานปฏิบัติธรรม
ครับ ครับผม
สำหรับผู้ที่ใฝ่ในธรรมอยากจะมาพักกายอยากจะมาพักจิตโอ้โหที่นี่นี่บอกได้เลยว่าบรรยากาศต้นไม้ร่มรื่น
ใช่ ร่มรื่น
ใครที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมมาหาความสงบมาหาตัวเองมานั่งดูตัวเองนี่ต้องมาที่นี่เลย
มาที่นี่เลย
ครับผมและวันนี้ครับคุณซุปเปอร์แบ็กผมเห็นด้านหลังเนี่ยมีประรำพิธีโอ้โหมีรูปพระพุทธองค์มีรูปพ่อแก่มีรูปองค์เทพเทวามากมายเลยครับผม
พญานาคราช
โอ้โหวันนี้เขาทำอะไรกันครับ
พ่อแก่มีพระสงฆ์มีโอ้โหมีครบเลยฮะ
มีพิธีอะไรครับซุปเปอร์แบ็กวันนี้
หล่อพระครับที่ผมเกริ่นไปแล้วเมื่อกี้ครับหล่อพระ
หล่อพระ
ครับผม
เศร้าที่ทราบข่าววันนี้มีการหล่อพระปางมารวิชัยด้วย
รู้ไหมอาจารย์ของเราชื่ออะไรรู้ไหม
นะ อาจารย์ใช่ไหม
อาจารย์
ที่เป็นเจ้าสำนักเนี่ยนะ โอ้ยทราบข่าวว่าเป็นพระอาจารย์ชื่อดังด้วยเราเองสองคนก็ยังเคยให้ท่านเจิมหัวมาเลย
เจอมาแล้ว
หลังจากเจิมเป็นไง
งานเข้ารายการโด่งดังโอ้ย
โอ้ ยถึงได้มาที่นี่อีก
ครับผม
และทราบข่าวว่าลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นศิลปินเป็นดาราเป็นคนมีชื่อเสียงก็มาเยี่ยมเยียนมากราบท่านมากมายเลย
ครับ
ท่านคือพระ อธิราช อิทธิยาโนหรือที่ใครๆรู้จักกันว่าพระอาจารย์รุ่งของเรานี่เองครับท่านผู้ชมนะ
อาจารย์ รุ่ง <laughs> ใครมาหาอาจารย์รุ่งแล้วจะรุ่งเรืองนะครับ
ครับผมฮะและเท่าที่ทราบครับท่านผู้ชมวันนี้นะฮะเขาจะมีพิธีหล่อพระประธานปางมารวิชัยสำหรับเป็นพระพุทธรูปที่เป็นประธานสำหรับลานปฏิบัติธรรมแห่งนี้
ครับผม
นะฮะและหลังจากนั้นก็จะมีการทำพิธีอื่นๆอีกมากมายสำหรับกำหนดการในวันนี้
ใครมาวันนี้แล้วโชคดีมาก
รับรองความเป็น
จะได้ของดี
ของดีด้วยสิ่งดีๆด้วยกลับไปและความเป็นสิริมงคลความโชคดีได้หมดเลย
ครับ
แต่ช่วงเช้านี้ทราบข่าวว่าจะมีพิธีบวงสรวง
ใช่
ใช่ไหม
ครับ
จะมีพิธีบวงสรวงอัญเชิญเทวดาอัญเชิญเจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าทางนะฮะที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้
ครับ
ได้มารับรู้รับทราบและมาร่วมอนุโมทนาบุญในการหล่อพระประธานร่วมกัน่นะ
ใช <laughs>
ซุปเปอร์แบ็คครับ
ครับ
ผมอยากจะรู้แล้วแหละว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรที่ไหนกันบ้างช่วยนำผมและก็ทีมงานและก็ผู้ชมผู้คนที่มากมายที่มาในที่อย่างนี้ไปดูกันหน่อยได้ไหมครับ
<laughs> ไป
โอเคนำไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ มีอะไรมาแนะนำนะคะก็คือโลชั่นที่ออกนะคะ ทาแล้วเนี่ย
ก่อนใช้ นี่หลังใช้นะครับ
ผิวเราจะขาวขาวทั้งตัวเลยนะคะ ทาไปเรื่อยๆทาทุกวันนะคะ ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ ออกแดดก็ทำ
เจ๊บอกจะได้เจริญรุ่งเรืองเนาะ พี่น้องมาใครอยากจะร่ำอยากจะรวยอยากจะสวยอยากจะงามอยากจะมีความอุดมสมบูรณ์โภคทรัพย์เลิกเศรษฐีทุกคนมีโอกาสเป็นเศรษฐีแต่อยู่ที่ว่าใครจะ ให้โอกาสนั้นเป็นของเรามากนะโดยเฉพาะ ที่พักสงฆ์อ้าวมาเป็นน้ำดื่มแม่สวัสดีครับแม่พรเอมพร้อมด้วยคุณลูกๆคุณหลานแม่มากันทุกปีมาทุกครั้งคุณแม่ยังแข็งแรงนะ500ให้โคศกกึ้งสักใบนึงเจ๊ ไม่มีแบงค์500ให้โชว์ดูสักใบนึง ไม่รู้ว่าแบงค์500กับแบงค์พันหน้าตาสีเป็นยังไง นะอยากจะดูบิ๊กเสียเอาแบงค์500ติดผ้าป่าให้ดูสักใบหนึ่งให้โคศกนั่งกึ้งกึ้งน้ำตาไหลซึมเชียวมีเทวดา6พระองค์วันจันทร์15พระองค์นะไอ้วันจันทร์15วันอังคาร8พุธกลางวัน17พุธกลางคืน12พฤหัส19ศุกร์21วันเสาร์10นี่คือเทวดาที่ดูแลอ้าวสวัสดีครับแม่รวยใหญ่เลยผมนะครับก็ต้องขอกราบขออนุโมทนา
อุ้ยเร็วเร็วพี่โอ้โหนี่เห็นไหมเขากำลังหล่อกันอยู่พอดีเลยนะโอ้ย
โอ้โหกำลัง พิธีสำคัญเลย
หล่อพระประธาน
สวัสดีค่ะ
เอ้า
เอ้า
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
อุ้ย
สวัสดีพี่หนูค่ะ
คนสวยมายังไงล่ะเนี่ย
โอ้โหไม่นึกว่าจะเจอนางฟ้า
โอ้ ย
ว้า
โอ้
ว
ย
ใครคะใครคะ
นางฟ้าที่ถือกระเบื้องหรือเปล่า
น้องอ้อม
น้องอ้อม
นางเอกลิเกชื่อดัง
นางเอกลิเก โอ้ยไหนน้องอ้อมแนะนำตัวหน่อยตัวเองเป็นใครคะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะน้องอ้อมสุกัลยาดาราทิพย์นะคะก็นางเอกลิเกประจำทีมงานของรุ่งทิพย์จันทราค่ะแถว้ๆละแวกนี้เคยมาแสดงลิเกบ่อยค่ะ
โอ ย ได้ยินแต่ชื่อเสียงวันนี้มาเจอตัวจริง
เจอตัวจริงตัวเป็นๆเลยโอ้โห
น้องอ้อมมาวันนี้มาทำอะไรแล้วมาอะไรไหนไหนบอกเราหน่อยสิครับวันนี้
โดยปกติแล้วนะคะถ้าเกิดว่าไม่มีงานแสดงลิเกเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเวลามีโอกาสอ้อมก็จะมาทำบุญเพราะว่า
อุ้ย
คนไทยมันเป็นของคู่กับศาสนาพุทธอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ครับผม
ถ้ามีเวลาก็อยากให้มาสร้างบุญกันเยอะๆ
โอ
ไม่ตอบ้แทนวันนี้ก็ตอบแทนวันหน้าอยากให้มา
นี
วัน่นี้คิดไม่ผิดเลยมาทำบุญ มาเจอนางฟ้าด้วย
ใช่ไหม นะฮะวันนี้น้องอ้อมครับด้านหลังเนี่ยเขากำลังนะฮะทำพิธีนะฮะหล่อพระประธาน ปางมารวิชัยนะฮะซึ่งเป็นพระประธานที่สำหรับใช้ไว้สำหรับพุทธศาสนิกชนที่จะมาปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะฮะ
ที่มาทำบุญกันตรงนี้ใครที่ทำมาค้าขายไม่ขึ้นทำอะไรขาดทุนทำธุรกิจไม่ดีมาทำตรงนี้
โอ
ว่า
้
ร่ำรวยแน่นอน
จะดีขึ้นแน่นอนนะฮะ
ถ้างั้นดีเลยจะได้ไปกราบไหว้จะได้ไปขอโทษมาลิเกเยอะๆด้วย
แล้วตอนนี้ ครับ ครับผมฮะ ตอนนี้เขากำลังหล่อพระกันเลยเดี๋ยว พี่ซุปเปอร์แบ็คกับอาจารย์อูก็จะชวนน้องอ้อมนะฮะไปร่วมหล่อพระด้วยกัน
ค่ะ อ๋อยินดีเลยค่ะยินดี
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปร่วมทำบุญกันในจุดต่างๆนะฮะที่วันนี้เขามีพิธีอะไรมากมายเลยที่เป็นสิริมงคล
ได้ ยินดีเลย
มีแม่ตะเคียนทองด้วย
โอ้นะฮะเดี๋ยวจะไปพาน้องอ้อมไปดูกัน
แล้วก็ กุมารทองด้วย
ไปขอหวยใช่ไหมคะ
นะฮะ
ทำบุญ
<laughs> อ๋อไม่ใช่
นะ
ทำบุญ
ทำบุญนะ
ครับผม อ่ะนะเดี๋ยวไม่เสียเวลา
ได้ค่ะ
ซุปเปอร์แบ็คพร้อมไหม
พร้อมแล้วครับ
พาน้องอ้อมบินไปด้วยกันเลยดีกว่า
ไปสอดรู้สอดเห็นเลย
ไปเลยค่ะ
แม่เจ้าพ่อเอ้ยลูกขอสามตัวตรงๆนะงวดนี้จะได้ไปทำบุญ
มารทองเอ้ย อย่าได้รถอย่าได้ของเล่นนะงวดนี้นะรางวัลที่หนึ่ง
อ้าวเดี๋ยวจัดไป
สามตัวตรงๆ
แล้วตัววันที่หนึ่งวันนี้เดี๋ยวมี คณะเชิญยิ้มนะคะ
นะ จวาเทนะโห
เนาะ
ตุเต
อุ้ย
ชย
ท่านยมทูตนี่
คาลั
สุวรรณท่านสุวรรณ
ท่าน สุวรรณเหรอ
ง
ครับพี่น้อง
โอ้เรากราบท่านเราไปกราบ
ไปไป
หันหลังไปด้านนู้นครับกลับ
ขอหวยท่านหน่อยไป
เอาหวยท่านสุวรรณหน่อย
ไปด้านนู้นครับ เพราะว่า เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งพระเดชพระคุ้ณท่านพระครูนิรุตติธรรมธร
โอ ยเดี๋ยวขอสามตัวนะท่านสุวรรณ โอ้โห
เฮ้ย
จุดเทียน
โอ้ย
เฮ้ย
ชัยนำเลิกเพื่อที่ได้
ท่านมีชีวิตเลยเนี่ย
เอ้า
ประกอบพิธี
รูปอย่างเดียวไม่ต้องถอนขน
เท
เอ้ารู้ว่าหุ่นเดือนที่แรก
อิฐหินปูนทรายหล่อ
เอ้านึกว่าหุ่น
นี่พวกเจ้ามาทำอะไรกัน
เป็นองค์พระนะครับตอนนี้ก็
มาทำบุญสิครับ
มาทำบุญสิ
ให้พี่น้องหันกลับไปทางด้านมณฑลพิธี
ความคิดเดียวกับข้า ว่าแล้ว
ที่จะได้ประกอบพิธี
ข้าก็มาทำบุญเหมือนกัน
นะครับในลำดับต่อไป
มาแล้วก็ใส่กันเลยครับ
ก็ได้รับความ
นี่ไง
ร่วมทำบุญกันร่วมทำบุญอนุโมทนาสาธุกับท่านสุวรรณด้วยนะ
เมตตาจากพระเดชพระคุณ ท่านพระครูนิรุตติธรรมธรเจ้า
ใครบุญอะไรก็
ผมทำไปแล้วท่านสุวรรณ
คณะอำเภอหนองบัวเจ้าอาวาสวัดห้วยร่วงนะครับเป็นประธานจุด
กินข้าวยังกินวันละ3 มื้อ มาทำบุญก็ทำได้ทั้งวัน ไอ้นี่ก็ใส่แต่ตังค์ไม่ต้องเอาออก
เทียนชัยนะครับ
โอ้ใส่ออกอยู่เรื่อย
ขอสามตัวท่านสุวรรณ
ขอ3ตัวข้าไม่ได้ให้หวย
ก็พร้อมและเชิญทางด้านโน้นนะครับนิมนต์
แต่หลังจากเสร็จพิธีแล้ว ข้าไม่ได้บอกหวยแต่เงินในบาทได้เท่าไหร่ไปคิดเอาเอง
โอ
โอ้ส้าธุ
สาธุโอ้ท่านใจบุญจังเลยเนาะ
จะให้หวยให้ไม่ได้เพราะที่บ้านก็โดนอยู่ทุกวันนี้ จริงๆแล้วผม
อธิษฐานจิต
โดนทุกงวดนะ
นกฮูกเชิญยิ้มหรือว่าทันสุวรรณผู้ใจบุญนะครับหนึ่งในทีมงานของ
เสร็จก็จะได้เชิญพี่น้องไปร่วม
บริษัทลักยิ้มเซ็นเตอร์นะครับโดยอาจารย์อู๋อารมณ์ดีนะครับที่วัดไหนมีงานมีการงานบุญขอให้ได้บอกเราเถอะครับ
เทหล่อองค์พระ ครับทางโน้นส่งสัญญาณได้นะครับ
เรามีสัญญาว่าเราไปช่วยกันเต็มที่
สุมิชาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเว
ชามิตติยัมปิธัมมังสรณัง ชามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิสัมพุทเท ทเวสัญจตวาจสัญจสหสเกปัญจสตสห นินมามิติลสา หังเต ธัมมันจะสังฆาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส
สาธุ สาธุวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติ
เย ตายถานิยโหตังอายุสาย กับตมนุลาเกเอวังปิสาปพุตาสุมานะสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพ
มิสวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมะยังพันเตตติยัมปิมะยัง ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัส
ค่ะ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อสินค้านะคะ โทรสั่งซื้อไปที่รายการสอดรู้สอดเห็นนะคะ หรือเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ ใครที่อยากสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ สามารถทักไปได้เลยเนาะ ใครอยากมีผิวสวยหน้าใส เปลี่ยนผิวเสียให้เป็นผิวสวย ง่ายๆ ด้วยจีน่าซีรั่มโทรเลยนะคะ
ถือไปก็ได้ถ้าเราเห็นว่าชื่อของเราเห็นใช่ไหมอย่างนี้เอาไปใส่เขาจะมีที่วางอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าบางคนก็จะเอาใส่ไว้ข้างในนี้เลยก็ได้เหมือนกันครับไปที่ทางด้านนู้นนะด้านพิธี นะ ความเคารพครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับวันนี้ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลยิ่งใหญ่ โอ้โห อ๋อ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยคนมีเมียน้อยต้องกินลิโพวิตันดี วันนี้นะดึงดิดึงออกมา ถ้า200ก็บิดไป10ไม้10ไม้และเอาแบงค์ร้อยเหน็บปักไว้เหมือนเก่าแทนแบงค์20นะ
ขนมครกก็มีขนมครกก็มี
เงินปุ๊บ
เฮ้ย
ถ้าแผ่นเอาไปที่นู่นเลยนี่พร้อมทั้งนินด้วยนะ
จตุพร
นินแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดา นี่ตรงนี้ตรงนี้เชิญนะครับแล้วก็ดอกบัวด้วยนะ ดอกบัวด้วยจ้า
ตาเอ
เชิญนะครับแล้วก็เอานินไปด้วยแล้วก็เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้แผ่นยันดวงติดไปด้วยหนุ่มเอาแกะออกมา10ใบนะหนุ่ม
ทำอะไรกันอยู่เนี่ย เหรอ โอ้ยงานบุญงานบุญหรืองานสังฆะครับเนี่ย
10 ใบ 10 ไม้ 10ไม้ก็
งานบุญนี่อิ่มสมองเลย
200 นะแล้วก็เอาแบงค์ร้อยติดปักไว้เหมือนเดิม
หล่อปะละเหรอโอ้โหเป็นถ้วยแล้วนะพระนะ
ร่วมบุญกันนะครับพี่น้อง
หล่อท้อง
ไอ้ที่มาทำบุญนี่มาสิ่งนี้ใช่ไหม
เป้าหมายหลักเลยโอ้โห
มาอาศัยช่ว งชุลมุนเลย
ก็มาทำบุญเหมือนกันนี่แหละ
เออ
พอดีเดินทั้งวันเนี่ยแดดมันออกร้อนก็เลยจิบน้ำโอ้โหอาหารเยอะมากเลยท่านจะ
เดินมากเหนื่อย
ครับ
ร้อนหิวแล้วนี่ทานอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
เป็นกระเพาะปลาครับร้านพี่เขาอร่อยมาก
เหรอถ้วยที่ 4 หรือถ้วยที่ 5 แล้วครับเนี่ย
อ๋อกระเพาะปลาเหรอครับทำไมครับที่บ้านไม่มีทานเหรอฮะ
เอ้ยมันมีแต่มันหายาก
เดี๋ยวยังไงก็รับน้ำนางเอกสักแก้วแล้วกันตรงนู้นเนอะเดี๋ยวหนูไป
เลอ
ได้
เอามาให้
แล้วเป็นไงครับคุณพงษ์โอ้โหตอนนี้ยังไงยังอยู่ยังมีถ่ายทำภาพยนตร์ยังมีเล่นละครอะไรที่ไหนบ้างเนี่ย
ช่วงนี้ ยังมีอยู่ครับ
ครับผม
มีเรื่อยๆครับแต่ว่า
เหรอ
แล้วก็อย่าลืมนินไปด้วยนะ
ช่วงหลังจะมาสายบุญเยอะครับ
โอ
นิน
มาช่วยเหลืองาน
้มาช่วยสายบุญเยอะ
ก็เอาไปเขียนชื่ออ้วน
โรงเรียนเด็กยากจน
ก็ช่วย
นิดเดียวเอง
ช่วยเด็กที่ขาดแคลนหรือจะเป็นเด็กที่ยากจนก็จะมีโรงทานมาเรื่อยๆ
หมุนแล้วเอาไม้ไปเก็บตรงนู้นที่มันเหลือเอาไว้ใน
ก็ช่วย
ครับ
กระถางลูก
พอดี น้องสาวผมกำลังขาดทุนการศึกษาอยู่
เอาติดไปด้วยจะได้รวย
ช่วยหน่อยได้ไหมครับ
รวยเงินรวยทอง
ได้ครับเพราะว่า จาก
เหมือนกันครับ
น้องอ้อมเนี่ยอดีต
อ่าฮะ
ดีกรีนางเอกทิพย์จันทราเลย
เหมือนกัน แหวนเพชรนินจินดา
พ่อยกเยอะ
เหรอ
ใส่มาจะได้รวย
ส่วนมากถ้ายกก็จะมีแต่บรรดาคุณแม่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ
รวยเงินรวยทองรวยแหวนเพชรนินจินดา
อ๋อผมนี่เป็นพ่อได้ไหมครับ
รวย
โอ้
เป็นพ่อ
โภคทรัพย์รวยกันเยอะๆจะได้มาช่วยพระ
ผมว่าท่านทานอย่างเดียวเลยครับ
แล้วอันนี้ไม่ได้มาทำรายการครับผม
อาจารย์รุ่งสร้างวัด
ก็เป็นรายการสอดรู้
ศรีประทุม
สอดเห็นนี
ที่พักสงฆ์
่เพราะว่าจะได้เอาเรื่องราวของสำนักสงฆ์ศรีปทุมเนี่ยไปตีฆ้องร้องเปล่า
นะที่พักสงฆ์ เอาพี่น้องที่มาแล้วยังไม่เขียนทุกคนเลยนะครับจะเป็นลูกเป็นหลานเขียนชื่อใส่
ว่าที่นี่มีอะไรดีบ้างและโดยเฉพาะพระอาจารย์รุ่งของเราเนี่ยโอ้โหเป็นที่เคารพนับถือของศิษยานุศิษย์มากมายทั่วประเทศเลย
ในนี้ได้เลย นะเพราะว่าแผ่นละ 1
ได้
นะเป็นศิษย์อาจารย์รุ่งหรือเปล่าครับเนี่ย
ชั่ง
ครับ
เท่านั้นนะครับแผ่นละ 1 ชั่ง
ศิษย์อาจารย์รุ่งด้วย
เจอท่านแล้ว
ศิษย์อาจารย์รุ่งด้วยป่ะครับ
ส่วนแผ่นละเท่าไรแล้วแต่ใจของเธอ
ศิษย์ด้วยเหรอโอ้ศิษย์รุ่นน้องโอ
แผ่นละหมื่นก็ได้แผ่นละ
้ดีใจจังเลยได้เจอศิษย์รุ่นน้อง
เจิมหรือยังเจิมหรือยัง
5 บาท 10 บาท 20 บาท
เจิมหรือยังเจิมหรือยัง
ครับ
ก็ได้นะ
เหรอ
เรียบร้อยพ่อผมเรียบร้อยหมดแล้ว
แล้วแต่จะศรัทธา
งั้นเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตร่วมรายการ
อธิษฐานเอาให้รวย
ต่อเนื่องอะไรได้บ้าง
กลับไป
อ๋อยินดี
ยินดี
บ้าน
ค่ะ
ร่วม
นะครับ
จะได้เจอทองเข้าห้องจะได้เจอเงิน
รายการนะ สอดรู้สอดเห็นอยากจะให้พวกเราเนี่ยไปเจาะไปนะไปถามไปค้นดูว่าแต่ละที่แต่ละที่มีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวไปช่วยกันนะ
จะหยิบถังน้ำจะได้กลายเป็นนาค จะหยิบสากก็จะได้กลายเป็นเงิน
ได้เลยค่ะ
ไปช่วยกัน
ถึงจะเป็นดาวร้ายครับ
คงหินเงินทองข้าวของเนือง
แต่เป็นจิตใจบุญครับพงนาคราชครับ
ในจอเป็นดาวร้ายแต่นอกจอเป็น
นองไหลมาเทมา เพราะตรงนี้
ใจบุญ
งั้นเดี๋ยวผมจะพา
ยังต้องการบารมีน้ำใจศรัทธาสร้าง
เชิญ ชิมอาหารที่โรงทาน
อ่ะยินดีเลยค่ะ
แล้วจะได้เป็น
กุฏิสงฆ์ก็ดี
ดีเลย
ดีแล้วค่ะดีเลย
กำลังหิวพอดีเลย
สร้างห้องน้ำก็ดี
แล้วไป
โอเคเลยเดี๋ยวไปเลยครับผมไปเลย
นะหรือจะเป็นสถานลานปฏิบัติธรรมก็ดีฉะนั้นก็ใครที่มาแล้วยังไม่ได้สร้างบุญเชิญนะครับที่มาแล้วยังไม่ได้ อธิษฐานด้วยนะบุญนะอย่าสักแต่ว่าทำอธิษฐานในใจ
ข้าวน่ากินมากเลย โอ้ ย
เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
อธิษฐานบารมีที่แรงแก่กล้า
โดยปกติหนูจะอยู่อย่างนี้ตลอดแล้ว
และก็ผลสัมฤทธิ์จะได้ไว
เมื่อวานก็เจอ
โอ้
วันนี้ก็เหนื่อยเจออย่างนี้ทุกงานเลย
นะ
เล
ค่ะของชอบเลยค่ะ
ยกับข้าวน่ากินจังเลยนะ
ครับครับของแม่คนนี้นี่อร่อยมาก
ก็ ตอนนี้ใครจะไปกราบไหว้บูชา ที่ มณฑลพิธี
นี่ ว้าย
อร่อย
บวงสรวง
อร่อยไหมครับ
ว้ายยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
พิธีสวดโสหะตอนนี้กำลังน่าจะจัดสถานที่
อร่อยทำไมไม่เก็บไว้กินเองครับ เราเอามาทำร่วมบุญกันนะครับ
นะก็ขออนุโมทนาสาธุด้วย
มาทานข้าวด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ
ครับเจ้าเหล็กด้วย
นะ ให้เจริญรุ่งเรือง
นี่ เขาจะเล่นลิเกกันแล้วท่านมาทำไมฮะเนี่ย
ให้เจริญเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป
เอาลิเกผมก็เล่นได้ เอาผมเคยเป็นลิเกเก่า
รวยโภคทรัพย์รวยกัน
เอา
นี่นะเป็นพระเอกนะ
เยอะๆนะ
ผมพระเอกนะ
เพราะว่ามาที่
มากินข้าวกันครับผมมา
สำนักสงฆ์ศรีประทุมพี่น้อง
ทานข้าวด้วยกันดีกว่าค่ะ
อะไรอะไรที่อยากจะได้อยากจะ
กินข้าวนะ
อาม่าอาม่าอาม่าอพาร์ตเมนต์ ตอนนี้แบงค์20แบงค์50แบงค์100แบงค์500แบงค์พันมีเหลือแบงค์หมื่นยังไม่มีพี่น้องแบงค์หมื่น
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งในพิธีเช้านี้นะครับและท่านอาจารย์ท่านนี้นะครับผมได้มายืนกับท่าน
ครับ
แต่
เป็นพิธีสำคัญอีกพิธีหนึ่งแล้วก็เป็นคณะหนึ่งที่ดังมาก
ฮะส่วน
เขาจะเป็นใครนั้นเรามา
เดี๋ยวเรารู้จักกับท่านเลยก่อนอื่นต้องขอสวัสดีท่านก่อนครับผม
รู้จักกับท่านเลยครับผม สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
โอ้ผมอาจารย์อูอารมณ์ดีนะครับ
โอ้โห
ครับผม
อันนี้คือใครคะ
น้องอ้อมจิตรยาดาราทิพย์ค่ะ
นี่และคนนี้แหละครับ
ครับผม ซุปเปอร์แบ็คครับ
โอ้โห
<laughs>
ท่านอาจารย์ครับขออนุญาตทราบชื่อเสียงเรียงนามของท่านอาจารย์หน่อยครับ
อาจารย์ไทยทเวชชัยมงคลครับ
อาจารย์ไทยทเวชชัยมงคลนะฮะ
ครับผม
วันนี้ไม่ทราบว่าอาจารย์ได้มาทำพิธีอะไรเกี่ยวกับงานมงคลในวันนี้ครับท่านอาจารย์ครับ
ครับเป็นพิธีการสวดเขาเรียกว่าถ้าเป็น ทางด้านทางสายพราหมณ์เนี่ยฮะฮินดูเนี่ยฮะเขาเรียกว่าการสวดพชัน
ครับ ฮะ สวดประชันใช่ไหม
นะฮะ หรือว่าเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือการบูชาคือการเรียกว่าอาคาถา
อาคาถาครับ
เขาเรียกว่าในการ บูชาต่อเทพเจ้าต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ
แต่
้
ณตอนนี้คือเราเป็นคนไทยใช่ไหมฮะเราก็ผสมผสานระหว่างพุทธกับพราหมณ์เข้าด้วยกัน
ครับผม ครับผมฮะ
นะฮะก็คือเป็นพิธีพุทธและพราหมณ์
พุทธและพราหมณ์
คือเป็นพิธีการ สวดสรรเสริญการ
อ่าฮะ
อาราธนาอัญเชิญเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านลงมาเนี่ย
ครับผม รับรู้
เป็นรับรู้เป็นนิมิตเป็นความเป็นมงคลในณสถานที่นั้นๆนะฮะแล้วเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวของเราและสถานที่นั้นๆนะฮะในการ
ครับ ครับ ครับผม ฮะ
แล้วก็บทสวดที่จะทำการประกอบพิธีการเนี่ยฮะก็จะเป็นภาษาสันสกฤตกับภาษาฮินดี
ฮะ โอ
นะฮะแล้วก็จะมีก็คือภาษาไทยด้วยนะฮะก็คือบทของไทยเราเนี่ยฮะ
้ครับ ครับ ครับ
ผสมภาษาก็คือว่าพุทธกับพราหมณ์
อ่าฮะ
อาจารย์ครับแล้วที่เรียกว่าโซฮานี่
เออเออเออ
มีที่มาที่ไปของคำว่าโซฮานี่
โซฮาหรือว่าการสวดพระชันเนี่ยฮะเขาเรียกว่าการ
อ่าฮะ ฮะ
สวดสรรเสริญการใช้บทคำร้อง
ครับ อ่าฮะ
ต่างๆที่ขับกล่อมออกมาให้เป็นทำนองเพื่อให้ง่ายต่อการ
ครับ
ฟัง
อ๋อ
ง่ายต่อการ ได้ยินและเพื่อให้ซึมซาบเพื่อให้ได้คนที่ฟังเนี่ยเข้าใจและลึกซึ้ง
ฮะ
แล้วจะมี ความสุขและมีทัศนคติในจุดตรงนี้ในการบูชาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ
และพิธีโซฮานี่
ืม
แล้วใช้ในพิธีอะไรบ้างฮะ
เกี่ยวข้องกับพิธียังไงคะ
ก็ จริงๆแล้วใช้ในพิธีพุทธกับพราหมณ์ได้
อ
นะฮะ
อ๋อ
เพราะว่าเป็นพิธีโบราณซึ่งคือค่อนข้างหายาก
ืม
ดูดให้แน่ดูดให้อ้ายแน่สักที หากมักอีหลีว่าน้องพี่ดูดให้อายแน่ บ่แม่นละจิกลิกจอกหลอกซอยดูดออกทะแม่ทะแม่ไอ้นี่ขอร้องแท้ๆดูดให้แน่เห็นแก่หักเฮา อย่าลังเลโอเคไปเลยคนดี รบกวนสักทีขอดีๆพี่บ่ได้เมา เห็นว่าเป็นคนเรื่องกันซอยแบ่งปันละทุกข์ให้บางเบา ไอ้แนมเห็นแต่ตัวเจ้าดูดเบาๆให้แน่คนดีดูดให้แน่สักที ดูดให้อายสักทีให้อายนั้นรู้สึกดีบอกอีหลีอายนี้บอกเคย ดูดให้แน่ดูดตำบักฮุงให้แน่แต่น้อยก็ยังมีแม่ใหญ่ขึ้นมาแน่บ่มีไผเลย กินเผ็ดบ่ได้เด้อน้องอย่าได้มองว่าอายนี่เฉยหูแล้วอย่าเฮ็ดใส่เมยเป่ามาเลยมาดูดให้อายแน่ ว้าย ว้ายเผ็ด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 โอ้ยตะบงหุงบักพริกสวนไหนนี่คือมาเผ็ดคักเผ็ดแน่แท้โอ้ยโอ้ยดูดอายแน่ละไอ้กินเผ็ดบ่ได้โอ้ยโอ้ยเผ็ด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 ดูดอะไรแน่ละดูดอะไรแน่โอ้ย
อย่าลังเลโอเคไปเลยคนดี รบกวนสักทีขอดีๆพี่บ่ได้เมา เห็นว่าเป็นคนเรื่องกันซอยแบ่งปันทุกข์ให้บางเบา ไอ้แนมเห็นแต่ตัวเจ้าดูดเบาๆให้แน่คนดี